เก่งขนาดนั้นเชียว
ลองสิ
เฮ้ย
เอ้าเชี่ยกูหยิบสมุดมาเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยมึงจะท้าทายเกินไปแล้ว มึงทิ้งสมุดไว้ตรงหน้านี้เลย
ได้ แม่งกูชอบไปหยิบของโง่ๆมาแล้วกูก็ตายแล้วก็ต้องฝากเพื่อนมาเก็บอะ
ถ้าโชว์ตายแล้วก็
อ่ะกูจะคุยกับมันแล้วนะ
ไอ้โชว์ถ้ามึงไม่ตายแล้วกูตายแทน
มันจะเท่มากเลยนะ
<laughs> ผีชอบกูไง
อ่ะกูคุยกับมันละ Hi เอ๊ะ
พิมพ์ว่า show us a sign ก็พอแล้วไม่ต้องพิมพ์ชื่อมัน
ไม่เราต้องพิมพ์ชื่อเพื่อความสมจริง
โอ้ยไม่กินแล้วจะได้กินยาตอนไหนล่ะลูก
ชาติหน้า
ยาน่ะไม่กินเป็นเวลาแล้วมันจะหายไหมอ่ะ เสียเงิน
โอ้ย
เสียเงินไปประจวบ
Show up a sign please
เฮ้ยเฮ้ยแม่งลาแล้วแม่งลาแล้วไอ้โชไอ้โช
<laughs> มึงตายเหรอ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
เนี่ยเห็นผีไหม
เปิดประตูเปิดประตูเถอะเปิดเดี๋ยวนี้ please เปิดกูไม่น่าเข้ามาอยู่ด้านในเลย ไอ้โชถ้ากูตายฝากลูกเมียกูด้วย
ไหนผีหยุดล่ายังหยุดล่าแล้วนี่
จริงเหรอ
เออ ไม่จริงเลย
โอ้ ไม่มันยังล่าอยู่ โชว์มึงจะวิ่งมาหากูทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไร เราไม่กลัว มาเถอะ Come on
ไอ้ยี่โคตรท้าทายเลย ตายแน่ ตายแน่เปิด ได้โปรดเถอะ
Come here
ไอ้โชอย่าไปท้าทายมันไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่รอกูเลยเหรอ
ไม่รออะไรเงี้ยกูไปแล้วกูขึ้นรถคนเดียวแล้ว
โอ้ลูกค้า
ชงเบาๆเสียงหน่อยนะ
ลูกค้าสติดี
ไม่
ผู้ที่เห็นน้อยที่สุดก็คือกู
ไปแล้ว ลาก่อนโชว์แกจะไม่ได้ล่าท้าผีต่อ
ทำไมวะ
มึงรู้เปล่าตอนที่น่ากลัวที่สุดก็คือตอนมันล่านั่นแหละ
ไม่เห็นมีความน่ากลัวไม่เห็นผีเลยไม่เห็นเหี้ยเลย
กูจะร้องไห้ เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเราทายผีถูกด้วยเป็นไงโคตรเท่
ไงแต่ทำ quest ไม่ครบสักที หาโบนไม่เจอ
โอ้ level up แล้วเพื่อนว้าว
ว้าวเวลยังไม่ up เลย
โอ้ complete อันนี้อะไรเนี่ย full team เหรอ ไม่เอาขี้เกียจ
โอ้ นี่เราเก่งขนาดนี้จนฝีมือเราเพิ่มขนาดนี้
เก่งขนาดนั้นเชียวเหรอ
ไอ้แต่กูก็ท้าทายผีโคตรเก่งเลย
แต่สิ่งที่เก่งกว่านั้นก็คือมึงท้าทายสุดๆไปเลยเว้ย
<laughs> แต่ผีไม่ทำอะไรกู
ผีทำอะไรไม่ได้เว้ย พอมึงรู้เปล่าพอมึงพิมพ์ว่า show us a sign ใช่ไหมแล้วมันก็แล้วหลังจากนั้นเว้ยแม่งก็เริ่มล่าเลยเว้ย
เอ้ย
แบบว่าได้เลยอยากให้กูโชว์ตัวใช่ไหม
30 บาทคืออะไร
<laughs> กูล่าเลยแล้วกัน
30 บาทนี่คืออะไรไม่ใช่
แต่ว่าสปิริตมันน่าจะเป็นผีขี้อายหรือเปล่า
มึงกูถามหน่อยดิ
ว่า
ไม่นะ ไม่ใช่นะ ผีขี้อายมันต้องไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เฉด
เฉด <laughs> เฉดอะ
แล้วกูอยากรู้อย่างเดียวว่าอันไหนคือไม้กางเขนกันแน่กูอยากรู้
<laughs> มันมีไม้กางเขนด้วยเหรอ
มีดิ
เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ราคาเท่าไหร่วะดูให้หน่อย100 บาทเหรอ100
เซนตี้โซดา
นี่ไง 100 บาทนี่ไงไม้กางเขนราคา100 บาท
เซนตี้โซดาเนี่ยนะ
ไม่ใช่มึงลองเลื่อนลงข้างล่าง
หรือว่านี้ดีอันนี้เหรอ dropping this when ghost start hunting will stop it from hunting อ๋อ อันนี้แน่เลย
ไอ้เหี้ยแต่กูตังค์ไม่พออ่ะ
แต่กูตังพอว่ะ
ไอ้เหี้ยฟิวซื้อไว้กูหน่อยสิ
ซื้อให้ เอ้ย
จากนั้น
ไม่รู้ดิ
ใส่มันไงตอน รีบบล็อกกับมันไง
มันเลย
มันได้ไปซึ่งหน้าต่อหน้าต่อตาเลย
แต่กูไม่ชอบเลยเว้ยไม่ชอบสุด
ก็จะโดน skill ไม้กูที
ๆ <laughs> ไม่ดีกว่า <laughs> ลาก่อน